แต่ปัวโรรู้ดี มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น รุ่งเช้าเสียงกรีดร้องแผดขึ้น ลินเนตถูกพบเสียชีวิตในห้องนอนของเธอ กระสุนยิงทะลุหัว เลือดแดงฉาบบนผ้าปูเตียงขาวสะอาด ทุกคนบนเรือติดอยู่ในแม่น้ำไนล์กลางทะเลทราย ฆาตกรต้องเป็นหนึ่งในพวกเขาเท่านั้น ปัวโรสวมหมวก รวบรวมทุกคนบนดาดฟ้า ประกาศอย่างหนักแน่นว่า ในหมู่พวกคุณมีคนหนึ่งเป็นฆาตกร และผมจะต้องหาตัวให้พบ ปัวโรเริ่มสอบสวนทีละคน เบื้องหลังรอยยิ้มและเสื้อผ้าสวยงาม คือความโลภ คือความริษยา ความรักที่เน่าเปื่อย แอนดรูพยายามยักยอกเงินจากลินเนต ลุยส์อิจฉาลินเนตที่ทำลายชีวิตรักของเธอ โบเก้แอบมีความสัมพันธ์ลับๆกับโรซาลี ซาโลเม่มีอดีตที่ขมขื่นเกี่ยวกับลินเนต แม้แต่แจ็คกี้ที่ดูเหมือนจะเป็นผู้ต้องสงสัยที่สุด ก็มีหลักฐานอ้างว่าเธอถูกขังตลอดคืน แต่แล้วก่อนที่ปัวโรจะไขคดี ลุยส์สาวใช้ของลินเนตถูกพบฆ่าปิดปากอีกศพหนึ่ง คอเธอถูกปาดอย่างโหดเหี้ยม ปัวโรรู้ทันที ผู้เห็นเหตุการณ์ถูกกำจัดแล้ว ไม่นานโบเก้เพื่อนรักของปัวโรที่ถูกยิงเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา ขณะกำลังเปิดเผยบางอย่างสำคัญเกี่ยวกับฆาตกร ตอนนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญอีกต่อไป ปัวโรรวบรวมทุกคนไว้ในห้องโถงกลางเรือ ด้วยความแม่นยำแบบคณิตศาสตร์ เขาเรียบเรียงทุกจิ๊กซอว์เข้าด้วยกัน สุดท้ายปัวโรชี้ไปทางไซมอนและแจ็คกี้ พวกเขาร่วมมือกันฆ่าลินเนต แผนการคือ แจ็คกี้จงใจยิงไซมอนที่ขา แต่กระสุนแค่เฉี่ยวผิว ขณะที่แจ็คกี้ถูกควบคุมตัว ไซมอนวิ่งไปฆ่าลินเนตในคืนนั้น